สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เอาละมาแล้วครับผมทีมงาน ป๋าอำนวยมาแล้ว ทีมงานชอถาวรครับเสียชวน สตาร์ทเครื่องแล้วครับมาถึง ขยับตัวเลยครับ ป๋าชวนเตรียมตัวเอาเจ้า SM นะครับ โคเบโก้ SK 200 ออกจากพื้นที่ครับ ส่วนคันนี้ก็จะตามกันไปครับ ดูซิว่า จะออกไปฝั่งไหน ออกไปฝั่งไหนเสียชวน ฝั่งทางเดิมใช่ไหม ฝั่งทางเดิมที่เข้ามาครับ
หมอไปทางเก่านี่ละทางเก่า
โอ้มิดเลย มิดเลยครับ ต้องไปแบบระมัดระวังแล้วครับแบบนี้ ลุ้นระทึกอีกแล้วครับ ขอให้ปลอดภัยครับ เอากิ่งไม้ไปลองด้วย หลังจากที่ ติดลมนะครับวันนี้เป็นวันที่3ก็จะ ขับเคลื่อนออกจากจุดปฏิบัติการกู้กันนะครับกู้กันไปกู้กันมา 2-3 รอบครับ พิกัดบ้านโคกสว่างครับตำบลหนองม่วง ตาพญาสระแก้ว นะครับหรือว่าโคกสูงสระแก้วนั่นเองครับ GPS บอกตาพญา ป้ายปากทางบอกโคกสูง มาเอาใจช่วยป๋าอำนวยกันครับ โอ้วิ่งไวเลยครับ มียุบมียุบ มียุบครับมียุบ โอ้โห โอ้อันตรายอันตราย โอ้ยุบครับยุบ ยุบตามหลังเลย โอ้อันตรายมาก อันตรายมากครับ ป๋าหน่วยใส่เกียร์กระต่ายเดินเลยครับ ยุบแล้วยุบแล้วยุบแล้วโอ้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  โอ้ป๋าป๋า ป๋าลงแล้วป๋า ลงแล้วลงแล้วเอารอดไม่รอด โอ้ หวาดเสียวครับ โอ้ ปลอดภัยครับ คันแรกครับปลอดภัย โกเบโก้ HK 200 SM ที่ยังเหลือก็คือ เจ้า HK 200 Super XM ครับ โอ้โห ระทึกมาก ระทึกจริงๆครับ เดินไปจอดนู่นแล้วครับ สุดยอดเลย นี่เป็นการออกมาแบบเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องลองครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็คงต้องขอลอง สุดจัด ปลอดภัยไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง รวมไปถึงรถไถ นี่จุดนี้ค่อนข้างแข็งครับ ตรงนี้เป็นดินทรายค่อนข้างแข็ง แล้วหลังจากนั้นครับ คือห่างจากคอนกรีตประมาณ20 เมตรครับ หลังจากนั้นนี่ อย่างที่เห็นครับ เดินมานี่ยุบเป็นเห็นเลยครับ ถ้าหยุดนี่เรียบร้อยเลย คือถ้าหยุดนี่เรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นที่จมนี่ก็เพราะหยุดนี่แหละครับ พอหยุดปั๊บแล้วลงเลย นี่โชคดีมีตอยูคาครับช่วยพยุง น้ำหนักตัวไว้ด้วย โหดมากๆนี่ครับร่องรอยครับ รอยยุบ ตรงนี้ยุบหนักเลยครับ อันตรายมาก เหลืออีกคันหนึ่ง นะครับ ซึ่งคันนี้ก็ต้อง พ่วงแบต แล้วก็สตาร์ทออกมา ในภายหลัง นี่ครับร่องรอยอู้ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราดูคันต่อไปครับ ฝั่งของรถไถก็เตรียมการแล้ว ทีมงาน หนุ่มหน้าตาดีครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ